เนื่องจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ผมโชคโชคมงคลรถแห่ ขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับพี่บอลเชิญยิ้ม สวัสดีกันในตอนเช้าๆในวันที่มีฝนตกลงมาในช่วง เก้านาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาที ของวันที่สองของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขุนลอง entertain ครับ ก็ยังคงเป็นกระแสที่ต่อเนื่องกันมาจนถึงวันนี้สำหรับกรณีคุณโชคโชคมงคลรถแห่กับคุณบอลเชิญยิ้มที่ล่าสุดในส่วนของคุณโชคโชคมงคลรถแห่ก็ได้ออกสื่อทางโซเชียลเพื่อประกาศและขอยุติบทบาท งานคู่ทั้งหมดที่ต้องขึ้นเวทีร่วมกับคุณบอลเชิญยิ้มที่มีมากถึง ห้าสิบ กว่าคิว โดยถ้อยคำทั้งหมดของคุณโชคโชคมงคลรถแห่ก็มีดังนี้ครับ เนื่องจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ผมโชคโชคมงคลรถแห่ ขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับพี่บอล ห้าสิบ กว่าคิวเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากทางสังคม และการแสดงบนเวทีจึงทำให้ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะแสดงต่อได้จริงๆกราบขอโทษทางเจ้าภาพและผู้จัดงานเจ้าของร้านทุกๆท่านที่ไม่สามารถไปทำการแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวที่ตนนั้นได้รับไว้นั้น ตนจะทำให้เต็มที่และดีที่สุด ให้สมกับพี่ๆทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อเข้ามาดูตน และขอย้ำอีกครั้งว่างานคู่กับพี่บอล ตนขอยุติบทบาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าใจและเห็นใจ และขอขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ขอบคุณและสวัสดีครับ เรื่องราวต่อจากนี้ของทั้งสองท่านจะเป็นอย่างไร ก็รอติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ขุนลองก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่เราจะได้มาพบเจอกันอย่างนี้ด้วยรักและสวัสดีครับ